อ่า
อ่าสวัสดีครับผม
น้ำต้นไหนครับ
สวัสดีครับ ผมรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
ชกในพิกัดร้อยสี่สิบเก้าปอนด์
ร้อยสิบเก้าเจอกับ
เพชรกันทัดเอ็มยูเด
เพชรกันทัดเอ็มยูเจนภาคที่
ภาคที่สี่ครับน่าจะ
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หรือห้าเนี่ยครับ
ห้า
อ่าเอาโอเค
ห้านะอ่าวันนี้เจอเขาสี่ครั้งนี่ยังไม่เคยชนะเลย
ครับ ใช่ครับ
มีเสมอสอง
เสมอ ก็แพ้
แพ้สองนะ ล่าสุดนี้เจ็บใจหน่อย
ใช่ครับ
ไปเฉือนกันเขาบอกว่าตีนสุดท้ายเลย
ครับ
วันนั้นก็ชิงแชมป์ช่องเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
เออวันนั้นเป็นไงมองแล้ว
ไปพลาดดอกสุดท้าย
อืม จะไปเอาคืนก็ไม่เอาคืนไม่ทัน
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้
นี่เป็นลุงรัตนะครับ
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเห็นรูปร่างเนื้อตัวแล้วเป็นไงวันนี้
ก็เหมือนเดิมนะครับ
อืม ใหญ่เหมือนเดิม
เคยเจอครับ เคยเจอกันมาแล้วครับ
ครับ
ไม่น่ามีปัญหา
อ่าเจอมาสี่ครั้งนี่ลูกไหนที่ปวดหัวเลยเจอกับเขาเนี่ย
ก็เขามีตีนนะครับ ตีนหน้า
อืมมีตีนหน้านะ เออพูดอย่างนี้ทุกคนใครเจอกับเพชรกันทัด แล้ววงในอ่ะเป็นไง
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะวงในเราสู้ได้แต่แต่รำคาญตรงแข้งหน้าเขาเนี่ยแหละนะวันนี้แก้เกมมาแล้ว
เนื้อตัวนะครับ ครับตัวลุงรัต
ครับผม
เราซ้อมอยู่ที่
ศิริลักษณ์มวยไทยครับ
ตอนนี้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มีเยอะอยู่ครับตัวใหญ่เยอะฝรั่ง
นะ หลายคนนะเก็บตัวมากี่วันไฟนี้
ครับหลายคน เดือนหนึ่งได้
เดือนหนึ่งได้ หลังโควิดชกมากี่ไฟแล้วครับ
ชกฝรั่งไว้หนึ่งแล้วก็ชกอยู่ต่างจังหวัดไป
อืม ต่างจังหวัดนี่ช่างไหม
อยู่ อยู่โคราชครับ
ชกอยู่โคราช
ครับ
ล่าล่าสุดนี่เราชกกับร้อยล้านเหรอเขาชกกับใครชกกับมวยต่าง
ไม่ครับ แต่กับฝรั่ง
เออฝรั่ง
ไหนช่องช่องช่องแปดอ่ะ
ซุปเปอร์แชมป์
อ๋อซูเปอร์เจนช่องแปด
เอ่อ Muaythai2000 ซุปเปอร์แชมป์นะ
อ๋อ
แล้วกับที่ต่างจังหวัดที่โคราชนี่ได้ช่างไหม
ไม่
ไม่ช่าง เจอใครชื่ออะไรจำได้ไหม
โชคชัยประมาณยี่สิบหก
โชคชัยผ่านยี่หกใหญ่กว่าเราปะ
ครับ ครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะอยู่
เออชนะอยู่ร่างกายถือว่าได้เคลื่อนไหวสองไฟต์เป็นไงบ้าง
อืม
ก็ดีครับ
ดีอยู่นะ
ครับ
วันนี้ร้อยสี่เก้าคุมเยอะไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ประมาณกี่โลครับ
สามกิโล
สามกิโล กลับไปร้อยสี่เจ็ดไหวไหม
ก็ก็น่าจะได้ครับ
ตอนตอนแรกขึ้นไปร้อยสี่เจ็ดใช่ไหม
<laughs> เออ
ได้ได้ครับ เดี๋ยวได้ได้ขยับขึ้นก็น่าจะได้
เออถ้าได้ชกต่อเนื่องก็น่าจะทำได้เนาะ
อ๋อ อืม
อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่ห้ายี่หก
ยี่สิบห้ายี่สิบหกคนจังหวัด
เฮ้ย
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
รินนะ
ไปปล่อยเจ็ดสิบสามโล
เจ็ดสิบสามโล เราเป็นมวยเข่า
ครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
ซ้ายสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้านะชกมวยนี่รวมกี่ไฟต์แล้วในชีวิตรวมๆไม่รู้
ไม่รู้อะ จำไม่ได้
สองสามร้อย
ครับ
อ่าฝากพี่น้องเชียร์หน่อยครับ
เกินนะ
ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามเชียร์เราไฟนี้เต็มที่
โอเค
ตีไข่แตกได้ไหม
ครับพยายามครับ
โอเคก็ลงแล้วไปนะ
<laughs> พยายามเยี่ยมครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ